นะครับ ประวัติ พระโพธิธรรม สังฆปริณายก องค์ที่1 พ.ศ. 1036 ท่านโพธิธรรม เดิม เป็นพระราชโอรส องค์ที่3ของ พระเจ้าแผ่นดินแคว้น คันธาร ราช ประเทศ อินเดีย ท่านมีความสามารถ นั่งญาณ สมาบัติชั้นสูง อยู่ ต่อหน้า พระศพของพระบิดา ได้นานตลอด7 วัน ตั้งแต่พระชน มายุยังเยาว์ เป็นนักปราชญ์ ที่แตกฉานในคัมภีร์ของศาสนา เป็นนักปราชญ์ ที่แตกฉานในคัมภีร์ ของศาสนาต่างๆใส่เอฟเฟกต์นะครับ และวรรณคดี อักษรศาสตร์โบราณ หลังจากพระบิดาสิ้นพระชนม์ ท่านได้ ไปศึกษาอยู่ กับ พระปัชญา ธาระ พระปัชญาธาระ ท่านได้ศึกษาอยู่กับ พระปัชญา ธาระซึ่งเป็นสังฆปริณายกองค์ที่27ในขณะนั้น ในวันที่ท่านบรรลุ จะบรรลุนั้นในวันที่ท่านจะบรรลุนั้น พระปัชญา ธาระ ได้หยิบลูกแก้ว แสดงเป็นปริศนาธรรมแก่ท่าน ทันใดนั้น ท่านก็เกิดความสว่างไสว บรรลุธรรม ที่ยังสงสัยมาทั้งหมด และสามารถตอบปัญหาธรรมได้ทุกข้อ พอบรรลุธรรมแล้วได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ และได้รับ บาตร จีวร สังฆติสืบทอดตำแหน่ง พระสังฆปริณายกองค์ที่28ในประเทศอินเดีย ในพ.ศ. 1036 ท่านได้เดินทางไปประเทศจีน และเข้าเฝ้าพระจักรพรรดิ วู นะครับ วออูวู แห่งพระราชวงศ์เหลียง หอรอเอียงอเหลียง ซึ่งทรงเป็นองค์ศาสนาปฐมภพ ซึ่งเป็นองค์ศาสนูปถัมภก ที่สำคัญยิ่งในขณะนั้น นะครับ พระจักรพรรดิ วู ทรงถามท่านโพธิธรรมว่า นับตั้งแต่ข้าพเจ้าได้ครองราชย์ เป็นต้นมา ข้าพเจ้าได้สร้าง วัดวาอาราม คัมภีร์ วัด ได้สร้างวัดวาอาราม พิมพ์พระคัมภีร์และอุป ถากภิกษุ และภิกษุณีเป็นจำนวนมาก พระคุณเจ้าคิดว่ากุศลของข้าพเจ้าเป็นเช่นไร ไม่ได้กุศลเลย มหาบพิตร เฮ้ยท่านโพธิธรรมตอบทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะท่าน พระจักรพรรดิทรงถาม ด้วยความแปลกพระทัย ท่านโพธิธรรมก็ตอบว่า การกระทำนี้จัดว่าเป็น ชั้นต่ำช้า ชั้นต่ำสุดเลย ท่านโพธิธรรม เริ่มต้นอธิบายให้ฟัง อันเป็นเหตุให้ ผู้กระทำเกิดอยู่ในสวรรค์หรือโลกนี้อีก มันยังคง แสดงร่องรอยของโลกียะ ซึ่งเปรียบเสมือนเงา ที่ติดตามวัตถุ แม้มันจะดูเหมือนว่า มีอยู่จริงๆ แม้ดูเหมือนว่ามันจะมีอยู่จริงๆ เช่นวัดวาอาราม พระคัมภีร์ หรือ พระภิกษุที่มีความเจริญ ภิกษุณีที่มีความเจริญก็ตาม ทำ กุศลมากไม่ใช่กุศลนะ แต่ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่า เป็นความ ไม่มีอยู่ สำหรับการกระทำชนิดนี้เป็นกุศล ที่แท้จริงแล้วจะต้องเปี่ยมไปด้วย ปัญญา บริสุทธิ์ จะต้องเปี่ยมไปด้วยปัญญาบริสุทธิ์ จะต้องสมบูรณ์ด้วยโลกุตระ และธรรมชาติอันแท้จริงของมัน ก็อยู่เหนือการหยิบฉวยเอา ด้วยความคิดของมนุษย์ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ไม่อาจแสวงหามาได้ ด้วยความสำเร็จในทางโลก พระเจ้าจักรพรรดิวูทรงซักถามท่านพระโพธิธรรมต่อ อะไร คือหลักการแรกแห่งลัทธิ อันศักดิ์สิทธิ์ พระโพธิธรรมบอกว่าตอนต่อไป จะตอบ